สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่ที่นนทรีกลการนะฮะ เป็นโกดังเสือหมอบที่ใหญ่ที่สุดเลยนะฮะ มีเสือหมอบให้เลือกเยอะที่สุด ก็ว่าได้นะฮะ หลายแบรนด์หลายยี่ห้อเลยนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูรถโปรโมชั่นดีกว่า รถที่แบบว่าราคา 5,000 ต่ำกว่า 5,000 ดีกว่า เป็นเสือหมอบ หลายคนแบบว่าอยากจะลองปั่นดูนะฮะ อยากจะ อะไรนะเขาเรียกว่า อยากมือสมัครเล่นยังไม่เคยปั่น อยากจะลองปั่น คราวที่แล้วมีนะฮะทำเป็นรถ 5,000 บาทเนี่ยเรียงเป็นแถวเลย นะ ตรงนี้เรียงเป็นตับเลย แต่ตอนนี้เหลือแค่ 3 คันนี้นะฮะ เป็น นี่นะฮะ3 คัน เป็นแบรนด์ดังนะ ไม่ใช่แบรนด์ไม่ดังนะฮะ แบรนด์จากต่างประเทศนะ คันนี้อะไรเนี่ย คาโนเวกนะฮะ คาโนแวก เนี่ย คาโนแวกนะฮะ เนี่ย นี่นะฮะ คาโนเวก ใช่ไหม เอ้ยยี่ห้ออะไรเดี๋ยวดูกัน คันนี้นะฮะ อ่านไม่ออก คาโนเวกแหละนะฮะ นี่นะฮะ แบรนด์จากที่ไหนเอ่ย เป็นชุดขับเป็นคาลิตนะฮะชิมาโน่คาลิต ที่เห็นโซ่ดำนี้เขาอันนี้เขาได้นะเขาไม่ต้องห่วงนะ คันนี้นะฮะโปรโมชั่นอยู่ 5,000 บาทเอง นะฮะตัวเริ่มต้นสำหรับใครที่อยากปั่นส่งนะมีส่งต่างจังหวัดด้วยนะ นี่นะฮะ ดูนี่ เป็นของต่างประเทศนะฮะ แล้วก็มี Merida นะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ดังพอสมควรเลยฮะ Merida ของไต้หวันเนาะ นี่นะฮะ2 คัน Merida อีก2 คันเนาะแต่ก่อนตรงนี้มีเป็น10เลยก็คือขายไปหมดแล้ว เดี๋ยวช่วงไหนที่มีจัดโปรโมชั่นแบบว่าเอามาลดราคา 5,000 เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูแต่ตอนนี้มี3 คัน นะเนี่ยเป็นเสือหมอบนะ สับนี่นะฮะสับมือด้วยนะบางคนบอกว่าโอ้โห เนี่ย เกียร์อยู่ตรงนี้นะฮะ 5,000 เองนะฮะคันละ 5,000 บาท คือเขาเอามาจัดรายการให้นี่ Merida คันนี้นะฮะ นี่ไซส์50นะฮะ50 cm เนาะไซส์เขียนบอกมาคร่อมเอาก็ได้นะฮะอันนี้ไซส์เท่าไหร่เดี๋ยวผมดูไซส์ฮะ 5,000 บาท คุ้มนะ จริงๆเฉพาะล้อเนี่ย องค์ล้อเนี่ยอลูมิเนียมเงี้ยจริงๆก็เท่าไหร่ละ คู่หนึ่งก็ 2-3 พันแล้วนะฮะ ชุดขับคาลิตอีกนะฮะ มือเกียร์มือตบนะเฟรมอลู นะแค่นี้ก็จบแล้วนะฮะเบาะบางทีพันกว่าบาทแล้ว นี่นะฮะ Merida เนาะ Merida เป็นชุดขับ โซล่านะฮะโอ้โหชุดโซล่าชุดขับโซล่านี่ก็ 3,000 กว่าบาทแล้ว นะฮะ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะล้างให้ถ้าเกิดจะเอานะฮะส่งต่างจังหวัดเขาล้างให้นะฮะ นี่นะฮะมือตบนะ นี่ตรงนี้นะฮะ shifter อยู่ตรงนี้นี่เป็น shifter รุ่นเก่ามั้ง shifter อยู่นี้นะฮะ Merida นี่นะฮะ ไซส์51เนาะ 5,000 บาทเองนะฮะ นี่ล้อ พร้อมใช้นะฮะ อันนี้ก็ Merida คันหนึ่งตรงนี้ สีแตกหน่อยแต่ว่าคันเนี้ยเดี๋ยวผมดูชุดขับให้ คือเห็นสภาพนี้ไม่ต้องกลัวนะเขาล้างให้ก่อน นะฮะอันนี้ฝุ่นเฉยๆ เป็นคาลิตนะฮะ เป็นคาลิตนะฮะ คาลิตนี่8 speed นะอันนี้ก็ 5,000 นะฮะ 5,000 บาท ไซส์เท่าไหร่เอ่ยสงสัยไซส์ไม่ได้เนาะที่ผมว่าส่วนใหญ่ที่อยู่เนี่ยคือไซส์ไม่ได้เฉยๆนะฮะ ยังไม่เจอเนื้อคู่เนาะ ไซส์น่าจะ60 61เนาะท่อนอนท่อตั้งที่เห็นอยู่เนี่ยนะ60ใหญ่นิดนึง นะฮะแล้วก็อันนี้นะอันนี้น่าจะเป็นรถ อะไรเนี่ย โกลิล่าหรือเปล่าโกลิล่านะฮะคันนี้เห็นบอกว่า 2,000 บาท นะฮะเป็นไฮบริดนะดูดิ นะฮะดูขอบล้อนะขอบล้อก็ผมว่าก็ เฉพาะล้อก็คุ้มแล้วนะ 2,000 บาทนี่บอกว่า 2,000 บาทนะฮะ ไฮบริดโอ้โห ดูดิเป็น single speed นะฮะ single speed นะฮะปั่นเที่ยวนะ เป็นจักรยานวินเทจนะใส่ล้อสวยชุดเบรก นี่นะฮะดูมือมีที่พักมือด้วยนะ 2,000 บาทเอง โห ผมว่าซื้อไปปั่นเที่ยวยังคุ้มเลยเนี่ยดูล้อนะฮะ แค่ล้อก็คุ้มแล้วนะ นี่นะฮะถ้าสนใจลองมาเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้นะ ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะเดี๋ยวผมปักนามบัตรให้ นะต่างจังหวัดส่งด้วยนะฮะ นี่นะก็คือ เท่าไหร่นะ 5,000 3 คันแล้วก็ 2,000 คันหนึ่งเนาะ ส่วนตรงนี้ไม่ได้นะฮะตอนนี้รู้สึกจะประมาณสักไม่น่าจะเกินหมื่นนะ มีบางคันก็หมื่นนิดๆนะฮะเทค เนาะ Specialized ตรงนี้ นะฮะ แอนชอคันนี้น่าจะหมื่นนิดๆนะ11,000 12,000คันนี้สวยนะฮะ เนี่ย นี่นะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดใครสนใจนะ มาดูได้เลยนะฮะตรงนี้ประมาณ5ตรงนี้3คันนี้ 5,000 ตรงนี้ 2,000 บาท 2,000 บาทที่ดูดิ โอ้สุดยอด นะมีแล้วถ้าเกิดใครมีงบประมาณมากขึ้นนะฮะ7,000 ถึง 8,000 หรือ 9,000 ก็จะมีนะตรงนี้นะ มีเยอะนะฮะตรงนี้เริ่มต้นประมาณ 7-8,000 เองนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวมีมันมีรถที่จัดโปรโมชั่นก็คือ 12,000 เหลือแค่ 7,000 7,500 แล้วก็ 18,000 17,000 เหลือ 10,000 เดียวเดี๋ยวผมจะพาไปดู นะฮะเป็นรถโปรโมชั่น นะฮะ ตรงนี้ โอ้โหนี่ คือเขามีเป็นแคตตาล็อกให้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาเริ่มต้นกับเบนชี่คันนี้สวยเนาะ เขาเริ่มต้นกันเท่าไหร่เองนะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ก็คือรถโปรโมชั่นเดี๋ยวไว้ก่อน นี่ นี่นะฮะเห็นไหมนี่ตอนเขาส่งเขาจะส่งอย่างนี้นะฮะส่งทางไปรษณีย์ให้เลยค่าส่งเขาคิดเนี่ย 9,500 ก็มีนะฮะเนี่ยเสือหมอบ ลองงบประมาณได้เลยนะฮะอันนี้ 9,000 ใจแอนนะฮะ 17,000 11,000นะฮะนี่เฟล นะฮะนี่ 9,000 บาทเป็นใจแอนนะฮะ ลดราคาเหลือ 7,000 เอง จาก 9,000 นะฮะเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมให้ดูคือ 5,000 เองนะฮะ เพิ่มอีก 2,000 ก็ได้อย่างนี้เลยเนี่ยใจแอนอย่างเงี้ยนะฮะ คาลิดนะฮะ นี่อันนี้ 12,000 นี่ 7,000 บาทใจแอนคันนี้นะฮะเนี่ย 7,000 บาท มีนะมีหลายคันนะนี่เขามีแคตตาล็อกให้เลือกอย่างนี้เลยหมื่นอันนี้สเปคดีหน่อย105เป็น 17,000 นะฮะ เนี่ยคันนี้10,000 เดียวนะแอนชอสีแดงสวยๆเนาะ เนี่ยแคนนอนเดล 19,000 นะฮะ105ก็อยู่ในนี้แหละนะฮะ สามารถเอาแคตตาล็อกนี้ไปเลือกได้เลยนะผมว่าเนี่ยเลือกรถได้เลย เนี่ยสมมติคุณดูตรงเนี้ย แคตตาล็อก 9,500 อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูรถได้เลย 9,500 เงี้ยอันนี้คัน Merida คันนี้นะฮะ 9,500 นี่นะฮะเขาจะมีแคตตาล็อกอย่างเงี้ยนะ 9,000 เหลือ 7,000 นี่นะฮะ คืออันนี้จะส่งมาจากพิมพ์มาจากต่างประเทศเลยนะก่อนเข้ามาแล้วก็ทำเป็นแคตตาล็อกโอ้นี่คันเขียวนี่นะ คันเขียวทับทิมนี่แอนชอนี่ก็10,000 เดียวนะฮะ10,000 เดียว เนี่ย ตรงนี้เยอะเลยนะฮะนู่นคันเขียวอยู่ทางนู้น นะเพราะนั้นถ้าเกิดใครมีงบประมาณเหลือก็ลองมาดูนะเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถโปรโมชั่นดีกว่า นะติดตามคลิปต่อไปนะฮะ จะมีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะฮะสำหรับเดือนนี้นะเดือนแห่งความรักนะฮะรับรองว่าถูกใจแน่นอน นะสกอตคันนี้ขาวสวยนะ อยากให้มาดูนะฮะหรือต่างจังหวัดเนี่ยลองติดต่อเข้ามาได้นะ บอกว่าผมมีงบประมาณอยู่เท่านี้นะฮะมีงบประมาณอยู่เท่านี้ไม่มากเนาะ 8-9 พันอยากได้ไซส์อะไรนะแล้วก็ยี่ห้อไม่เกี่ยงหรือจะเอายี่ห้ออะไรอะไรยี่ห้อหนึ่งเนี่ยลองโทรมาถามเพราะที่นี่มีเป็น 20-30 ยี่ห้อเลยนะครับหลายแบรนด์เลย ถือว่าเยอะนะฮะ เยอะมากรวมแบรนด์ดังๆของโลกไว้เลยนะฮะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะถ้ามาดูนะผมว่าไม่ผิดหวัง แล้วรถเขาเยอะนะเขาจะเข้ามาทุกเดือนเลยนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวไปชมคลิปต่อไปเนาะ เดี๋ยวไปดูรถโปรโมชั่นกัน